จะไม่ได้ burn ตลอดนะพี่จะต้องพักด้วยไม่งั้นเดี๋ยวหน้าชีสจะไหม้เกินนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ได้เวลาชิมแล้วนะคะ มันฝรั่งอบชีสนะคะ ซื้อมาเมื่อคืนเนาะจากตลาดเซฟวันนะคะ เรามาชิมรสชาติกันเลย อร่อยค่ะ อากาศมันเย็นนะคะ มันก็เลยเย็นเร็ว ชีสก็เลยจะหายยืดเร็วมากๆ ตอนเราออกมาจากไมโครเวฟใหม่ๆยังยืดปื๊ด ยืดยาวอยู่เลยค่ะ
ว่าใส่ขวด
<laughs> สูตรลับเฉพาะของร้าน <laughs> ร้านนี้นะจ๊ะเซฟวันจ้า
ครับ
มันอบชีสใช่ไหม
ใช่ค่ะเอา
ใช่
มันอบชีส
มันไหมค่ะ
เอามันไหม ร้านเอามันไหม
ร้อนๆเลย
ควันกุ๊กกุ๊ก
จะมีมันฝรั่งนะจ๊ะ แล้วก็มันหวานเนาะ
มันหวานญี่ปุ่นแท้ค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นแท้นะคะแล้วก็
ปีนี้ค่ะลูกค่ะ
จะมีข้าวโพด
ข้าวโพดย่างเนยพี่
หอมมาก
<laughs>
แล้วก็ มีมันฝรั่งจ้า ร้านนี้เขาขายดีเด้อ ใส่ชีส ใส่ข้าวโพด
ซอสสูตรลับจากทางร้านครับ
อันนี้คือชีสเหรอคะ
ฉีกซองก็ใส่ถุงชีสคือนี้ครับ
อันนี้มายองเนสพี่
มายองเนส
ใช่
ชีส
อ๋อ
ค่ะ
เป็นมอสซาเรลล่าชีส
ของหนูจะเป็นมอสซาเรลล่าเลย
จ่ายตังค่านี่
มันไม่ชัดเนาะ มันเป็นเงา
ใช่ค่ะมันเป็นเงาไฟพี่
เงาไป นี่นะคะ เราก็จะมาดูวิธีทำ
burn ไฟค่ะ
เผาค่ะ เผา
แป๊บนึงนะคะ
เพิ่มความหอม
เหมือนจะเอียง เหมือนคว่ำ
หอมแล้ว หอมแล้ว
จะไม่ได้ burn ตลอดนะพี่จะต้องพักด้วยไม่งั้นเดี๋ยวหน้าชีสจะไหม้เกินนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ไม่มีเคล็ดลับด้วยนะคะ
ใช่ บอกลูกค้าได้เลยเผื่อใครอยากไปทำ เพราะว่าถ้าเรา burn ตลอดชีสจะไหม้เลยค่ะไหม้เกรียมเลย เราต้องไปข้างๆบ้าง
ตลาดเซฟวันนะคะ แต่ละวันก็จะวนๆไปเนาะ เพราะว่าวันนั้นอยู่ตรงนู้น
ใช่เราหมุนทุกวันค่ะพี่
หมุนวนๆไปใครอยาก่ทานก็มาเดินตามหาได้นะคะ
ใช
ชื่อร้าน เอามันไหมนะคะ ชื่อร้านของเขานะคะ เอามันไหม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆค่ะ
ระวังร้อนนะคะ
นี่นะคะ น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวเราถือก่อนค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึง
จ้า
ชีสกำลังเยิ้มๆ